อย่างแรกนะคะเราก็จะ ต้องจับกำแพงก่อนนะคะ หรือจับอะไรก็ได้ เราต้องแตะเอาไว้ แล้วเราก็ย่ำเท้าจนกว่าเราจะชิน สวัสดีค่ะ พี่นอนนะคะ วันนี้นะคะพี่นอนนะคะจะมาฝึกเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะ ซึ่งพี่นอนนะคะก็อยากฝึกลองเล่นมานานแล้ว และตอนนี้พี่นอนก็ซื้อโรลเลอร์เบลดมาแล้ว นี่เลย พี่นอนก็จะลองใส่แล้วก็ลองฝึกดู เอาหมวกกันน็อกนะ มีนัดเป็นน้องนัดเป็นผู้ช่วย น่าใส่ไงอ่ะ ใส่ไม่เป็น อ้าวใส่ได้ปะ ใส่ไงอ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปไปไป มาพี่นัทจะลอง
ปรับแล้วเหรอคะ
พี่นัทปรับแล้วค่ะ
สายมันเข้าไปได้อีกนะแม่ว่า เออนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยได้แล้ว
เออ
โอเค
อืมอ่ะใส่
ใส่
safety เลยค่ะอุปกรณ์
สิบสี่
อืม ใส่หมวกใส่สนับ ศอกเข่า มือให้เรียบร้อยก่อนเล่นนะ
น่ะ
ป้องกันไว้ก่อน
เราไม่รู้ว่า
ของน้องโน้ตรอก่อนนะคะ
ของน้องโนตน่าจะมาวันศุกร์ไม่ก็วันพฤหัส
อืมปกไม่เกินวันศุกร์แหละแต่ก็เดี๋ยวน้องโน้ตก็จะได้
เล่นเป็นเพื่อนพี่น็อต
ฝึกซ้อมเล่นแบบพี่นอตละ
อ่ะอ่ะเอาไม่ได้ เห็นเมื่อคืนใส่เล่น
อืม
เออเออมาใส่สนับเข่าเข่าส่วนที่จะล้มบ่อยที่สุดคือหนึ่งเลยหัวสองมือสามเข่าสี่ศอก
อ้าว
อ้าวอันนี้มันเข่า แล้วคนนั้น ขโมยหมวกไปเล่น
ได้แล้ว นี่เป็นไง
<laughs> ต้องให้พี่น็อตใส่
พี่อาดูสิ พี่อาดูสิคะ
อืมน่ารัก อือหัวกลมเลย หัวกลมเลย
เอาเอาหัวใหญ่
แย่ใช่ ค่ะ อืม เอ๊ได้แล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน อ้าว เดี๋ยวเราจะมาฝึกเล่นพื้นฐานก่อน น้องนัท <laughs> ลองลุกไม่ได้ หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราไป ลองเล่น แล้วก็ไปหากำแพง หากำแพงเลย หากำแพงหากำแพงอย่างแรกนะคะเราก็จะ ต้องจับกำแพงก่อนนะคะหรือจับอะไรก็ได้เราต้องแตะอะไรแล้วเราก็ย่ำเท้าจนกว่าเราจะชิน อ่ะพอเราย่ำจนชินแล้วเราก็ลองปล่อยมือดูนะคะแล้วเราก็ลองย่ำแต่ถ้าเราเหมือนจะล้มนะคะให้เรารีบจับเลยนะ
ย่ำเท้าเพื่ออะไรคะ จับกำแพงเพื่ออะไรคะ
ทรงตัวค่ะ
อ่ะตอนนี้พี่นอทก็เริ่มปล่อยมือแล้วนะ เริ่มทรงตัวได้บ้างแล้วใช่ไหม
ใช่เหรอ <laughs> ตรงนี้มันเป็นพื้นแบบฟึ่งมา
อ่าใช่ใช่ มันเอียงเทๆหน่อยพื้น
เย้ เราชินแล้วแล้วก็ ทำหนึ่งสองสามแล้วก็ให้มันไหลไปเองนะเดี๋ยวพี่นัททำให้ดูนะคะ
เริ่มยังไงคะ เริ่มจากเท้าก้าวเท้า
เอาข้างที่ถนัดก่อน
ก้าวเท้าข้างที่ถนัดไปด้านหน้าสลับกันก่อน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ อ่ะ ไหนลองทำดู
แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไป
อืม
หนึ่งสอง นี่
อืม
นี่ แล้วก็ใหม่ หนึ่งสอง
อืม
นี่ถ้ามันก็จะแบะให้เองอัตโนมัติเลย
อืม อ่ะ แล้วพอเรา อ่ะ
แล้วพอ เราเดินจน
อ่ะ สลับข้างที่ไม่ถนัดขึ้นมาก่อนมาบ้าง อ่ะ
ใช่ค่ะเราก็ถ้าเราชินแล้วเราก็เอาข้างที่ไม่ถนัดขึ้นก่อนว่าพี่น้องไม่ถนัดข้างซ้ายเดี๋ยวพี่น้องจะก้าวให้ดู พี่น้องไม่ถนัดพี่น้องไม่ไม่ค่อยชินแต่ก็ต้องฝึกไป
มันจะฝืนๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเก่ง
โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงอ่า แต่ตามองมาข้างหน้าตรงๆอ่า นั่นแหละ เก่งมาก
ถึงเส้นชัย
<chuckles>
เป็นไงบ้างคะเพื่อนการฝึกซ้อมเล่นโรลเลอร์เบลดของพี่นอทเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้พี่นอทด้วยนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe พวกเราที่ช่อง นทแอนด์นอท สายวันนะ Family ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้พี่นอทด้วยนะ เอออยาก